สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆอยู่ในป่านะคะหาเห็ด หาเห็ดขาดน้ำค่ะพี่น้อง ได้อยู่ค่ะ เบิ่งมันขาดน้ำค่ะพี่น้องดอกงามอยู่ กว่าสิพอได้หลายดอกอยู่เด้อค่ะพี่น้องมาเบิ่งนี่มาเบิ่งนี่ เบิ่งนี่อุ้ยนี่พี่น้อง ฮาด นี่ นี่ค่ะ โอ้ยนี่ได้หลายดอกอยู่ ดูงามงามพี่น้อง เฮ้ย เดี๋ยวขอถ่ายหน้าปกก่อนค่ะพี่น้องขอถ่ายหน้าปกก่อนเบิ่งมองหันพี่น้อง ตุงตุงจากบาซิแมนบ่บุ ดีเด้องางขึ้นมาทั้งนี้พี่น้อง ข่อยคิดว่าบ่ได้นั่นแล้ว คิดว่าสิบ่ได้ ว่าสิบ่มาแล้ววังหันพี่น้อง ไหนได้ ได้อยู่เด้อได้อยู่เด้อพี่น้อง เก็บค่ะเก็บ เก็บค่ะพี่น้องนี่ อู้ดอกงาม นี่ค่ะ ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่เด้อพี่น้อง ไปค่ะหาหา ไปเบิ่งมองหันก่อนค่ะจะค่อยมาตัดขาพี่น้อง โอ้ยหมานอยู่เด้นี่หมานอยู่เด้ เฮ็ดขาดน้ำค่ะพี่น้อง เคยได้ประจำเนาะค่ะ แม่นบ่นี่นี่ดูพี่น้อง ดอกง่ายๆพี่น้อง นี่ค่ะ ได้บ่ นี่ ขาวได้อยู่ได้อยู่ นี่ตัวไอ้นี่มันกินพี่น้อง แมงอีนู่น แมงคุดขี้แมงคุด นี่ โอ้ยเห็ดขาดน้ำพี่น้อง ดีแต่มาก อาทิตย์ที่แล้วว่างอาทิตย์ที่แล้วก็มาเด้อค่ะมาได้สองดอกพี่น้อง มาได้สองดอก อันนี้ก็ขึ้นมาหา หาว่อนไปค่ะพี่น้อง สิพออีก ดอกง่ายๆมันมาขึ้นแถวป่าตัวพี่น้อง โอ้ยบุญ บุญที่ขึ้นมาหมองนี้พี่น้อง จักว่าเฮ็ดหยังเด้อน่ะ ก็ได้หลายดอกอยู่ค่ะ ไปไป ไปตัดขาฝ่าไปหมองอื่นพี่น้อง เบิ่งดูมีอีกบ่ มันคือใบไม้ไหมพี่น้อง แม่บ่ค่อยเห็น เบิ่งค่ะ กินขาเหลือแต่ขา นี่ค่ะ มามาเบิ่ง หมองนี้ดูพี่น้อง ตาแนมไปหมองอื่นเด้อ นี่ไหม นี่ไหมพี่น้องว่าแมนบ่อุ้ยแมนพี่น้อง แมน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  โอ้ยเดี๋ยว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  อันนี้ต้องเอาที่คลิปช็อตด้วยนะคะทุกคน นี่มองนี้เด้อพี่น้องนี่ นี่นี่นี่ ตรงตรง เดี๋ยว เอาโทรศัพท์ก่อน จะหล่มเด้อโทรศัพท์ มาลุ้นนำกันค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ว้าวสองดอกพี่น้อง ว้าว ดอกงามดอกงาม ดอกงามค่ะ ดอกงามมิลิ ได้สองดอกพี่น้องได้สองดอก โอ้ นี่ค่ะ นี่ งามคัก นี่อีกดอกหนึ่ง นี่ค่ะ ว้าว โอเคค่ะ โอ้ยคิดว่าบ่แม่นเฮ็ดพี่น้องหมานอยู่ตัวนี้หมานอยู่ตัวนี้ ไปค่ะ ไปไปไป โอ้ยแต่หลายดอกอยู่หม่องนี่พี่น้อง นี่ค่ะ เอาพ่อแกงเลยเด้นี่โอ้ยว่าไปเล่นไปเด้อพี่น้องเด้อย่างหารอบๆนี่ก่อน โอ้ยเห็ดหยังนี่พี่น้อง ย่างหารอบๆนี่ก่อน หม่องมันเคยขึ้นเคยมี หุ่นพี่น้องแม่นบ่ ข่อยว่าแม่นคักๆ โอ้ยบ่แม่นแม่น <laughs> ทั้งแมนทั้งบ่แมนพี่น้องโอ้ย ทั้งแมนทั้งบ่แมน เบิ่งค่ะ โอ้ยงามงาม นี่ โอ้ย นี่ ทั้งแมนทั้งบ่แมนพี่น้อง โอ้ยเนาะ หาอีกหาอีก เบิ่งดู ทั้งแมนทั้งบ่แมนพร้อม <laughs> หาอีกหาอีก ป่าแห้งคักพี่น้อง ป่าแห้งคัก มันเคยขึ้นข้างทางนี่ค่ะพี่น้อง หม่องใดมันเคยขึ้นเฮาก็มาเบิ่ง บ่มีก็แล้วไปเนาะค่ะ ฉันมีก็ถือว่า เป็นโชคเป็นลาภของเฮาโอ้ยดอกงามด้วยนี่ มันค่อยขึ้นแถวนี้ พุ่นแมนบ่พี่น้อง ดำดำพุ่นแมนบ่คือใหญ่คักแท้ ตาก็บ่ดีพี่น้องจ้า โอ้ยบ่แมน <laughs> ท่อนใหม่ค่ะพี่น้องโอ้ยเนาะ ก็บอกว่าตาบ่ดี โอ้ยเนาะหลอกพี่น้องให้ตื่นเต้นนำตัวนี่ โอ้ย โทษเด้อพี่น้อง <laughs> ข่อยตาบ่ดีก็ยังว่า <laughs> ทำให้พี่น้องตื่นเต้นลุ้นไปนำเนาะ โอ้ย จังสี่ล่ะมันจังได้ลุ้นพี่น้อง มันจังได้ม่วนตัว เงียบเงียบมันก็บ่ม่วนมันก็บ่ตื่นเต้นแม่นบ่ค่ะพี่น้อง ย่างหาเลาะนี่ค่ะพี่น้อง โอ้ย แต่พอแกงแล้วเด้ ดีแต่มามื้อนี้ สันว่ามามื้อนี้ก็เน่าทิ่มเบิดพี่น้องเอ้ย เมื่อวานมาก็ได้พอแกงอยู่ค่ะ ต้มให้พ่อใหญ่กินเนาะมื้อเช้านี่ ค่ะ มันก็สิต้อง ได้อีกแล้ววะ หาเคลียร์น้ำใหม่ๆ สันนู่นๆก็ต้องเคลียร์เบิ่งเด้อพี่น้อง รับรองว่าบ่มี บ่มีสัตว์อันตรายเด้อค่ะเคลียร์ได้เอามือเคลียร์ได้ค่ะพี่น้อง ไปไป ตัดขาแล้วเฝ้ายางไปทั้งเทิง ก็สิได้เมียบ้านดูพี่น้องมัน มืด มันมืดมันค่ำแล้วเด้ พุ่นค่ะพี่พุ่น นี่ กระเป๋าข่อย นี่ค่ะพี่น้อง เห็นบ่นี่ โอ้ยโอ้ยบ่แมนพี่น้อง <laughs> โอ้ย มันหลอกข่อย ฮ่า โอ้ยเนาะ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  อยากสิขาเฮ็ดเมาถิ่มเด้พี่น้อง <laughs> มันหลอกข่อย หลอกให้ข่อยตื่นเต้นพี่น้อง นี่ได้หลายเด้พี่น้องจ๋า ได้หลายเด้หมองนี่ ได้หลายอยู่เด้ ดอกงามๆอยู่เด้ค่ะนี่ หมองเดียวเด้อนี่ เดี๋ยวแถวนี้มันต้องมีอีกค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิยางหา ตัดขาก่อนค่ะตัดขาก่อน โอ้ยขอบคุณเด้อค่ะพี่ๆเพื่อนๆ มาตัดขานำกันค่ะ มีดข่อยอยู่ไสล่ะ มีดข่อยเอ้ยนี่ค่ะ มาค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเอาไปแต่งที่บ้านเด้อค่ะพี่น้อง ตัด สิได้เมียบ้าน สิได้หาต่อค่ะอู้ยเบิ่งดูตาลเปี้ยค่ะพี่น้อง เห็ดทั้งนี้มันบ่ค่อยหลาย เอาออกหน่อยๆพี่น้อง <laughs> ตัดนี่เลย ขุดขุดนี่ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวไปแต่งเอาค่ะทุกคนเดี๋ยวไปแต่งที่บ้าน เดี๋ยวไปแต่งเอาเดี๋ยวไปแต่งเอา นี่ค่ะอุ้ยงาม เบิ่งค่ะพี่น้อง ขอบคุณเด้อค่ะพี่ๆเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในเด้อค่ะ Thank you to everyone for watching. Thank you so much. ขอบคุณนะคะไปค่ะเดี๋ยวแอดนานจะ ขอเดินต่อค่ะพี่ๆเพื่อนๆหมานหมานหมาน ขอบคุณเด้อค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ